วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าวิ่งกับรองเท้าคู่นี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ New Balance Fuelcell RC Elite เวอร์ชันสอง นะครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ tonixtv อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะเอารองเท้าคู่นี้นะครับ ที่ได้วิ่งมาหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ New Balance Fuelcell RC Elite เวอร์ชันสอง นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามีความรู้สึกยังไงนะครับผม ทุกคนสามารถร่วมตอบคำถามในคลิปผมได้นะครับ โดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามในคลิปนี้เนี่ยมีโอกาสจะได้รับผลิตภัณฑ์จาก Always Dry นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฟมทำความสะอาดรองเท้า หรือว่าสเปรย์กันน้ำนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยรู้ว่าใช้ยังไงสามารถกดคลิกด้านบนได้นะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ารองเท้าคู่นี้หลังจากที่แกะกล่องแล้ว แล้วเอาไปวิ่งแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผม หน้าผ้าหรือว่า Upper นะครับ Upper ของเจ้า RC Elite เวอร์ชันสอง เนี่ยทำจาก Knit นะครับ ปกติตัวส่วนตัวผมเองเนี่ยชอบรองเท้าวิ่งที่ทำจาก mesh นะครับ เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันแห้งเร็วนะครับ แต่คู่นี้เนี่ยพอเขาเป็น knit เนี่ยก็มาดูอยู่ว่าเป็นยังไงบ้างครับ เพราะเนื้อเขาเนี่ยจับดูแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างหนาหน่อยนะครับ แต่ ตัว RC Elite เนี่ยหน้าผ้าเขาจะมีการทำเป็นรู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 ใหญ่ๆเลยซะด้วยซ้ำนะครับทำให้การระบายอากาศค่อนข้างดีเลยนะครับโอบอุ้มเท้าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ มีความกระชับเพราะว่า knit เขาผมรู้สึกว่าพวกที่ทำด้วย knit เนี่ยจะมีความกระชับในการโอบอุ้มเท้านะครับ ส่วนของการระบายอากาศดีนะครับ ถือว่าหน้าผ้ารุ่นนี้ถือว่าแห้งเร็วนะครับ เชือกที่ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าปลาจับแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้าง นุ่มๆเลย เป็นเนื้อเชือกที่มันนุ่มมากนะครับ ลื่นๆนะครับก็คาดกันไว้แล้วว่าจะต้องผูกสองทบนะครับ เพราะว่าผูกทบเดียวเกรงว่าน่าจะมันลื่นนะครับ อาจจะหลุดนะครับ ผมก็ผูกสองทบนะครับ ความยาวที่เขาให้มาเนี่ย ถ้าผูกแบบรัดรัดข้อเท้าหรือว่าไอ้ runner loop เนี่ยครับ พอผูกสองทบปุ๊บแล้วเนี่ยมันจะเหลือสั้นนิดเดียวนะครับ ถือว่ามันพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ ถือว่าความยาวเขาให้มาพอดีเป๊ะมากนะครับ เจ้า RC Elite เวอร์ชันสองเนี่ยผมรู้สึกว่าใส่เข้าไปแล้วสบายเท้านะครับ มี toe box ด้านหน้าที่โอเคนะครับ กว้างกำลังดีเลยนะครับ ผมเชื่อว่าคนหน้าเท้ากว้างน่าจะใส่คู่นี้แล้วโอเคนะครับ ลองไปใส่ดูนะครับ แล้วก็ส่วนของ Heel Cup Heel Counter เขาใส่วัสดุที่หุ้มข้อเท้าส่วนนี้ได้นุ่มนวลเลยนะครับ เพราะปกติเวลารองเท้าแข่งผมยังเห็นว่าเขาจะลดเรื่องปริมาณตรงนี้ออกไปนะ แต่รุ่นนี้ก็ถือว่าโอเค มีความนุ่ม ใส่เข้าไปแล้วโอเคนะครับ สบายนุ่มเท้านะครับ ระดับความนุ่มของตรง Heel Counter Heel Cup ตรงนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับ ASICS Meta Speed Sky นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูกดลิงก์ด้านบนได้นะครับ นุ่มคล้ายๆกันนะครับ จะไม่บางนะครับ ถือว่าการสวมใส่พื้นที่ด้านหน้าของ toe box ด้านหน้า หรือการสวมใส่เข้าไปเนี่ย รู้สึกเป็นรองเท้าแข่งที่ใส่แล้วสบายนะครับผม พื้นชั้นกลางเนี่ย New Balance เขาก็จะใส่โฟมตัวท็อปของเขามาเลยนะครับ ก็คือโฟม Fuelcell นะครับ โฟม Fuelcell เนี่ยเป็นหนึ่งในโฟมที่ผมชอบมากๆนะครับ เพราะว่าโฟม Fuelcell มีความนุ่มมีความเด้งอยู่ในตัวนะครับ อารมณ์ประมาณไหนคล้ายๆกับตัว Zoom X เลยนะครับ แต่จะบอกว่ามีความนุ่มมีความเด้ง เผลอๆมากกว่าซะด้วยซ้ำนะครับ รู้สึกได้นะครับว่ามันแบบ ยุบตัวเหมือนเด้งดึงเลยนะครับ เด้งเป็นสปริงเลยนะ midsole ความสูงส้นด้านหลังอยู่ที่ สามสิบเก้ามิลลิเมตรนะครับ ด้านหน้าอยู่ที่ สามสิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับ เป็นรองเท้า drop แปด ถือว่าเป็นรองเท้าที่มีพื้นโฟมที่โอเคนะครับ รองเท้าคู่นี้เนี่ยผมตั้งแต่แกะกล่องมาเนี่ยก็ได้ลองวิ่งไปเกือบประมาณ เจ็ดสิบห้า โลแล้วนะครับ วิ่งอยู่หลายรูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกก็คือวิ่ง easy นะ วิ่ง easy อยู่ใน pace ประมาณ pace เจ็ด pace แปดนะครับ วิ่งเรื่อยๆนะครับรองเท้าคู่นี้เนี่ยให้ความรู้สึกที่นุ่มตั้งแต่เดินแล้วนะครับ พอเป็น pace ที่ช้าๆเนี่ย ยังให้ความนุ่มนุ่มนวลและนุ่มเด้งเลยนะครับ ไม่ไม่ไม่เป็นรองเท้า firm นะต้องบอกว่าเป็นรองเท้าที่นุ่มเด้งเลยตั้งแต่เดินแล้วนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งพอผมลอง test ที่เป็นวิ่งแบบ pace สี่ pace ห้านะครับรองเท้าคู่นี้ยังมีความนุ่มมีความเด้งอยู่ เพิ่มเติมก็คือเรื่องของการตอบสนองที่ดี ต้องบอกว่า New Balance ไม่ได้จ้างผมมาให้พูดถึงนะครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่ารองเท้าคู่นี้เป็นยังไงบ้างนะครับ รองเท้าคู่นี้พอวิ่งเร็วๆเนี่ยก็ยังมีการตอบสนองที่ดีและยังมีความนุ่มมีความเด้งของโฟมอยู่ เพราะว่าพอโฟมมันนุ่มยุบตัวลงไปเนี่ยมันก็จะมีแผ่นคาร์บอนคอยดีด เราเอาไปรู้สึกได้ถึงแผ่นคาร์บอนนะครับ และอีกประเด็นหนึ่งที่ผมชอบกับ midsole คู่นี้คือเป็นรองเท้าที่มีแผ่นคาร์บอนที่ วิ่งแล้วไม่เสียงดังนะครับ วิ่งแล้วรู้สึกวิ่งแล้วเงียบมากนะครับ เวลาวิ่งในหมู่บ้านเนี่ยตอนเช้ามืดเนี่ยไม่ต้องเกรงใจใครเลย เพราะว่ามันเงียบมากนะครับรองเท้าเร็วอะไรแค่ไหนยังไง ก็จะไม่มีเสียงออกมาจากรองเท้าที่มีแผ่นคาร์บอนคู่นี้ เพราะว่ารองเท้ามีแผ่นคาร์บอนรุ่นอื่นหรือยี่ห้ออื่นเนี่ยก็จะมีรู้สึกได้ว่ามีมีเสียงดังในสไตล์ของรองเท้าที่มีแผ่นอยู่บ้างนะครับ แต่คู่นี้เสียงเบามากนะครับ โอเคนะครับ กับ midsole ของ New Balance RC Elite เวอร์ชันสอง นะครับผม ได้ลอง test ในพื้นผิวที่เปียกเพราะว่าวิ่งหลังฝนตกมาแล้วนะครับ ถือว่ามีการยึดเกาะที่ดีนะครับ ไม่ลื่นนะครับ ถือว่ายึดเกาะดีกว่าตัว New Balance Fuelcell ที สี่ นะครับ อันนี้ผมถ้ามีใครมีความเห็นที่ต่างไงพิมพ์คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ แต่รู้สึกได้ว่าเท่าที่ลองวิ่งดูนะครับ ตัวยางที่เขาให้มาบริเวณที่เขาให้ตรงนี้เนี่ย ผมว่าโอเคนะครับ ถือว่ายึดเกาะที่ดีเลยนะครับ แล้วก็ส่วนของอายุการใช้งานนะตอนนี้วิ่งเกือบร้อยโลแล้วยังโอเคนะครับ ขออนุญาตวิ่งให้ครบหลายๆโลก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตว่ารองเท้าคู่นี้พื้นยางเขาทนหรือเปล่านะครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวกับช่วง Olympic นะครับที่นักกีฬาประเทศอังกฤษนะครับคุณ alexyee เนี่ยใส่แข่ง Olympic ไตรกีฬานะครับสีขาวสีแดงนะครับแล้วมีคนถามว่าเฮ้ยรุ่นนี้มีเข้ามาในเมืองไทยหรือเปล่าผมเชื่อว่าในเมืองไทยน่าจะเข้ามานะครับติดตามดูได้ที่ซูเปอร์สปอร์ตนะรูปลักษณ์ภายนอกที่เขาดีไซน์ตัวรุ่นนี้ออกมาเนี่ยผมชอบนะครับชอบตรงโลโก้ที่เขาตั้งใจจะทำให้เป็นโลโก้ใหญ่และเชื่อว่าน่าจะเป็นการที่โอบอุ้มตัวเท้านี้ด้วยนะครับสีเสือที่ใส่เข้ามานะครับโลโก้ New Balance ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดีไซน์เขียนว่า Fuelcell ตรงนี้แต่เสียดายเขาไม่ได้ใส่ตัวไอ้สะท้อนแสงอยู่ข้างหลังนะครับเขาดันมาใส่มีตรงนี้นะครับแล้วก็มีตรงนี้นิดหน่อยนะครับ อยากให้ใส่ตรงนี้ด้วยนะครับแต่จริงๆไม่เป็นไรเพราะว่าคู่นี้สีขาวอย่างที่บอกไปคนก็จะเห็นอยู่แล้วนะครับวิ่งมาข้างหลังแล้วก็ดีไซน์อย่างที่เขามีรูๆตรงนี้นะครับมีเห็นแผ่นคาร์บอนตรงนี้เลยนะครับแต่จริงๆแล้ว อาร์ ซี Elite สีอื่นๆอย่างเช่นสีม่วงสีชมพูก็สวยเหมือนกันนะครับก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับแต่ตัว เจ้าสีขาวเนี่ยก็จะมีที่แตกต่างจากรุ่นสีอื่นๆก็คือจะมีคำว่า New Balance อยู่ตรงลิ้นนะครับ ถือว่าเป็นที่ระลึกนะครับกับปีของ Olympic นะครับกับสีนี้นะครับสีขาว ก็ประมาณนี้นะครับกับรองเท้าคู่นี้นะครับเจ้า New Balance Fuelcell อาร์ ซี Elite เวอร์ชันสองนะครับวันนี้มาเล่าให้ฟังในมุมของคนที่ได้ลองใช้นะครับเป็นคนที่วิ่งทั่วๆไปนะครับก็แค่มาเล่าให้ฟังว่ามันวิ่งในวิ่งช้าวิ่งเร็วแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับเผื่อให้ทุกคนไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อรองเท้าของตัวเองนะครับผมมาถึงคำถามของคลิปนี้นะครับคำถามของคลิปนี้มีอยู่ว่าคุณคิดว่ารองเท้าคู่นี้นะครับเจ้า New Balance อาร์ ซี Elite เวอร์ชันสองเนี่ย นุ่มกว่า Nike Vaporfly Next Percent หรือเปล่ายังไงฝากพิมพ์คำตอบคุณว่านุ่มหรือไม่นุ่มพร้อมเหตุผลเข้ามาได้นะครับโดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามในคลิปนี้เนี่ยจะมีโอกาสได้รับผลิตภัณฑ์จาก Always Dry ไปนะครับผมยังไงตอบเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับข้อมูลของรองเท้าคู่นี้นะครับเจ้า อาร์ ซี Elite เวอร์ชันสอง สามารถกดคลิกด้านล่างเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับทุกคนสามารถกดเข้าไปดูข้อมูลของรองเท้าคู่นี้ได้นะครับผม เช่นเดียวกันกับกล่อง Keep in Box นะครับ ใครสนใจกับกล่องสีดำนี้นะครับ เวอร์ชันกล่องสีดำเนี่ยจะมีราคาสำหรับผู้ชม tonixtv อยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาท หก กล่องรวมส่งนะครับ ยังไงติดต่อเข้ามาได้ตาม ไลน์ ไอ ดี ด้านหน้านะครับ หรือเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ของเจ้ากล่อง Keep in Box ไว้ด้านล่างด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่อง tonixtv เอาไว้ด้วยนะครับผมวันนี้เท่านี้ก่อนขอให้ทุกคนสุขภาพดี มีความสุขในทุกๆวันแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ มี <laughs> ลืมบอก มีประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ตอบคำถามครั้งที่แล้วท้ายคลิปด้วยนะครับ ดูได้นะครับผม วันนี้มาประกาศรายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถามในคลิปที่ผมเล่าให้ฟังถึงการช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ รายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถามเนี่ยอยู่ตามหน้าจอนะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะให้ดูตามหน้าจอนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ร่วมตอบคำถามมานะ วันนั้นคำถามที่ผม ถามไปก็คือตอน work from home นะครับ ทุกคนช้อปปิ้งอะไรไปบ้างนะครับผม คุณยุ้ยครับรบกวนฝากเบานิดนึงฮะรบกวนฝากเบานิดนึงขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวให้แพนกล้องพอดี ซี อี โอ เสียงดังไปนิดนึงครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับอ่ารายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถามตามหน้าจอนะครับผมก็มีผมแรมออกมานะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสปินนะบัดนี้อ่าเดี๋ยวจะมีมือมหัศจรรย์อ่าช่วยช่วยช่วยบนอ่านะครับมา มาเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวรอรอไอรินิดนึงนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวคลิปนี้จะยาวกันไปนะครับอ่ามาแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ <laughs> นะคะ สวัสดีค่ะก่อน
ค่ะ
สวัสดีค่ะอ่าโอเค วันนี้ตัดผมทรงใหม่นะคะทรงม้าเต๋อนะคะมาเต๋อ
ตรงใหม่
โอเค โอเคอ่ะกดนะคะหนึ่งสองสาม กดเลยค่ะ ตึกอ่าโอเค ผู้โชคดีกันนี่ของคลิปนี้ได้แก่ อ่ะ
ใครคะชื่ออะไรเอลิอ่านสิคะ คุณ
คุณคุณอะไร คุณสุชาติ วิสารตระกูลครับตบมือ ตบมือ โอเค อืมโอเค ขอบคุณคุณสุชาติมากนะครับ คุณสุชาติเนี่ยตอบคำถามทุกคลิปเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ติดตามช่อง <laughs> tonixtv ไม่เป็นไรหนูติดสติ๊กเกอร์ได้ ขอบคุณนะครับที่ ที่ร่วมตอบคำถามเข้ามาขอบคุณมากๆนะครับ ที่ตอบคำถามขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ร่วมตอบคำถามเข้ามานะครับ แล้วเดี๋ยวรบกวนคุณสุชาติส่งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อมาให้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะส่งของรางวัลไปให้เป็น product จากอ่า Always Dry นะครับผม ยังไงติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ทุกคนสามารถ ดูคลิปที่ผมทำไว้ได้นะครับ สามารถคลิกหน้าจอได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคลิปข้างหน้าเนี้ยผมจะพูดถึงเรื่องอะไรแล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ